หน่วยที่สี่ อิทธิพลของธาตุที่มีต่อโลหะผสม ในหน่วยที่สี่นี้นะครับ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ หนึ่ง ความหมายชนิดและสมบัติของธาตุ สอง วัตถุประสงค์ในการนำธาตุต่างๆมาผสมในเนื้อเหล็ก สาม อิทธิพลของธาตุที่มีต่อโลหะผสมต่างๆ ความหมายชนิดและสมบัติของธาตุ ความหมายของธาตุครับ ธาตุในภาษาอังกฤษเรียกว่า element หมายถึงสารเนื้อเดียวล้วนซึ่งประกอบด้วยบรรดาอะตอมที่มีโปรตอนจำนวนเดียวกันในนิวเคลียส มีสถานะต่างๆ ทั้งของแข็ง ของเหลว และก๊าซ จัดเป็นสารบริสุทธิ์ที่ไม่สามารถแยกสลายเป็นสารอื่นได้โดยวิธีทางเคมีครับ ชนิดของธาตุนะครับ ธาตุแบ่งออกเป็น สาม ชนิดคือ หนึ่ง ธาตุโลหะ metal เป็นธาตุที่เกิดจากอะตอมชนิดเดียวกัน รวมกันเป็นโครงผลึกส่วนใหญ่มีสถานะเป็นของแข็ง ยกเว้นโลหะที่มีสถานะเป็นของเหลวคือปรอท สอง ธาตุอโลหะ non-metal เป็นธาตุที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน ที่มีสถานะเป็นทั้งของแข็ง ของเหลว และก๊าซ สาม ธาตุกึ่งโลหะ เมทัลลอยด์ เป็นธาตุที่มีคุณสมบัติทั้งโลหะและอโลหะนะครับ มีสมบัติบางประการคล้ายโลหะ เช่น นำไฟฟ้าได้บ้าง เป็นของแข็งมันวาว แต่เปราะง่ายคล้ายอโลหะครับ ต่อไปมาดูสมบัติของธาตุครับ สมบัติของธาตุนะครับ เป็นการศึกษาในด้านของความเป็นมันวาว การนำความร้อน การนำไฟฟ้า ความเปราะหรือความเหนียว จุดหลอมเหลว จุดเดือด รวมทั้งสมบัติความเป็นกรดเบสของออกไซด์ ซึ่งใช้เป็นเกณฑ์สำหรับการแบ่งธาตุออกเป็นโลหะและอโลหะ ดูรูปภาพธาตุโลหะ และธาตุอโลหะได้เลยครับ วัตถุประสงค์ในการนำธาตุต่างๆมาผสมในเนื้อเหล็กนะครับ มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้สามารถทนต่อแรงกระแทกได้สูง สอง เพื่อรักษาความแข็งของผิวให้ทนต่อการสึกหรอหรือการตัด สาม เพื่อเพิ่มความต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงทางเคมี สี่ เพื่อเพิ่มสมบัติทางเชิงกลในการใช้งานที่อุณหภูมิสูงหรือต่ำ ห้า เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการรับภาระหรือการโหลดนั่นเอง หก เพื่อรักษาความสามารถในการแปรรูปบนเครื่องจักรได้ดี เจ็ด เพื่อเพิ่มสมบัติเชิงกลตลอดจนการควบคุมองค์ประกอบซึ่งมีผลต่อความสามารถในการชุบแข็งและเพิ่มความเหนียวครับ หัวข้อต่อไปนะครับ อิทธิพลของธาตุที่มีผลต่อโลหะผสมต่างๆนะครับ มาเริ่มต้นที่อิทธิพลของธาตุที่มีต่อเหล็กดิบ ธาตุชนิดต่างๆที่ผสมอยู่ในเหล็กดิบจะทำให้เหล็กดิบมีสมบัติดังนี้ครับ หนึ่ง คาร์บอน ตัวย่อคือ C ทำให้จุดหลอมเหลวต่ำลง จึงทำให้เหล็กหลอมได้ง่ายขึ้น สอง ซิลิคอน ตัวย่อคือ เอส ไอ ทำให้เหล็กแข็งขึ้น แต่ถ้ามีมากเกินไปจะมีความเปราะและแตกหักง่าย สาม แมงกานีส ตัวย่อนะครับ เอ็ม เอ็น ทำให้เหล็กที่มีความแข็งและทนต่อการสึกหรอได้ดี และมีจุดหลอมเหลวเพิ่มขึ้น สี่ ฟอสฟอรัส ตัวย่อคือ P ถ้ามีมากในเนื้อเหล็กจะทำให้เปราะหักง่ายในอุณหภูมิเย็น แต่ถ้ามีน้อยจะช่วยให้สามารถหล่อได้บางๆ หลอมไหลได้ง่าย และสะดวกในการเทลงแบบ ห้า กำมะถัน ซัลเฟอร์ ตัวย่อ S ถ้ามีมากในเนื้อเหล็กจะทำให้เหล็กเปราะหักง่าย ณ ที่อุณหภูมิสูงๆ ทำให้การหลอมไหลยากจนไม่สะดวกที่จะเทลงแบบ ต่อไปครับ อิทธิพลของธาตุที่มีต่อเหล็กหล่อ ธาตุชนิดต่างๆ ที่ผสมอยู่ในเหล็กหล่อจะทำให้เหล็กหล่อมีสมบัติดังนี้ หนึ่ง คาร์บอน ตัวย่อ C ทำให้เหล็กหล่อมีความแข็งมาก แต่จะมีจุดหลอมละลายต่ำ สอง ซิลิคอน ตัวย่อ เอส ไอ ช่วยให้เกิดแกรไฟต์ครับในเหล็กหล่อ สาม แมงกานีส ตัวย่อ เอ็ม เอ็น ช่วยให้คาร์บอนรวมกับเหล็กในรูปของซีเมนไตและรักษาโครงสร้างได้ สี่ ฟอสฟอรัส ตัวย่อ P ช่วยให้น้ำเหล็กไหลได้ง่าย โดยจะรวมกับเหล็กเป็นฟอสไฟต์ ห้า กำมะถัน ซัลเฟอร์ ตัวย่อ S กันไม่ให้คาร์บอนรวมตัวกันอยู่ในรูปของแกรไฟต์ทำให้เกิดแกรไฟต์ได้น้อย อิทธิพลของธาตุที่มีต่อเหล็กผสม ธาตุที่ผสมอยู่ในเหล็กหล่อผสม จะทำให้เหล็กหล่อผสมมีสมบัติดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง โครเมียม ตัวย่อ ซี อาร์ ทำให้เหล็กหล่อทนต่อการเสียดสีได้สูงครับ สอง แมงกานีส ตัวย่อ เอ็ม เอ็น ทำให้เหล็กแข็งขึ้น แต่ถ้ามีมากจะทำให้เหล็กหล่อเปราะ สาม ทองแดง Copper ตัวย่อ ซี ยู ช่วยให้เกิดโครงสร้างที่แข็งแรงในเหล็กหล่อ แต่ถ้ามีมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ความสามารถในการทนต่อแรงดึงลดลงครับ สี่ ฟอสฟอรัส ตัวย่อ P เพิ่มความต้านทานการกัดกร่อนจากกรด แต่ถ้ามีมากจะทำให้เหล็กหล่อเปราะ ห้า นิกเกิล ตัวย่อ เอ็น ไอ ทำให้เหล็กหล่อไม่เป็นสนิม และช่วยให้เกิดแกรไฟต์ด้วย หก โมลิบดีนัม ตัวย่อ เอ็ม โอ ทำให้เหล็กหล่อทนต่อการพองตัวที่อุณหภูมิสูง และทำให้ชุบแข็งได้ดียิ่งขึ้น ยังอยู่ที่หัวข้ออิทธิพลของธาตุนะครับที่มีต่อเหล็ก มาถึงหัวข้ออิทธิพลของธาตุที่มีต่อเหล็กกล้า เหล็กกล้าทั้งหมดจะมีวัสดุธาตุอื่นผสมอยู่ในเนื้อเหล็กที่มีคาร์บอนนะครับ เรียกว่าธาตุที่มาผสม หรือ alloying element ซึ่งส่งผลต่อคุณสมบัติของเหล็กกล้าดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ถ้าคาร์บอนย่อว่า C มารวมจะทำให้เหล็กแข็งเพิ่มขึ้น สอง อลูมิเนียม ตัวย่อ เอ แอล ทำให้เนื้อละเอียดขึ้น สาม โบรอน ตัวย่อ B เพิ่มความสามารถชุบแข็งแก่เหล็กที่ใช้ทำชิ้นส่วนเครื่องจักร สี่ เบริเลียม ตัวย่อ บี อี ทนการกัดกร่อนได้ดีใช้ทำเครื่องมือผ่าตัดสำหรับแพทย์ ห้า แคลเซียม ตัวย่อ ซี เอ เพิ่มความต้านทานการเกิดสเกลของวัสดุที่ใช้เป็นตัวนำความร้อน หก ซีเรียม ตัวย่อ ซี อี ปรับปรุงคุณสมบัติด้านการทนความร้อน เจ็ด โคบอลต์ ตัวย่อ ซี โอ ป้องกันไม่ให้เหล็กเกิดเนื้อหยาบที่อุณหภูมิสูงครับ แล้วจบกันไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยที่สี่นะครับ เราเรียนรู้ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในโลหะนะครับ ธาตุต่างๆที่อยู่ในโลหะเนี่ยไม่ใช่ว่าแต่ละโลหะต่างกันแล้วจะไม่ดียังไง เราควรจะเลือกตามความต้องการการใช้งานมากที่สุดครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับ ในบทเรียนที่เรียนมารวมถึงดูคำศัพท์ท้ายบทเรียนจะได้ประโยชน์มากๆจริงๆครับ